อัปเดตข้อมูลสินเชื่อที่สามารถกู้เงินผ่านทางออนไลน์ได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำเนื้อหาคอนเทนต์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับวันนี้จะเป็นสินเชื่อเพื่อเดอะแบกแล้วก็ผู้ให้บริการคือธนาคารกรุงไทยมีการปรับปรุงแล้วก็อัปเดตใหม่ขึ้นมาให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าในสมัยก่อนเขาจะรองรับแค่พนักงานประจำเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีการเปิดกว้างให้กับคนที่มีอาชีพอื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้บริการได้ด้วยสามารถยื่นสมัครได้แต่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีว่าทางธนาคารเนี่ยกับทางผู้ที่ไปยื่นสมัครเนี่ยมีคุณสมบัติตรงกันหรือไม่หรือว่าสามารถปล่อยสินเชื่อให้ได้หรือเปล่านะอันนี้ขึ้นอยู่กับทางธนาคารพิจารณาแน่นอนครับว่ามันมีข้อดีแล้วก็จะมีข้อเสียด้วยที่ผมจะอธิบายให้คุณได้ฟังในวันนี้ถ้าคุณสนใจข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวพามาดูทีละส่วนเลยนะครับเริ่มจากในส่วนที่หนึ่งก่อนในประชาสัมพันธ์ของธนาคารกรุงไทยนะครับที่บอกว่าสินเชื่อเพื่อเดอะแบกเนี่ยแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคือสินเชื่อกรุงไทยใจปล้ำมีให้บริการมานานแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เมื่อก่อนเขารองรับแค่พนักงานประจำเท่านั้นเมื่อสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เคยทำคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวเรื่องของการสมัครและการยื่นเรื่องบนโลกออนไลน์ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งถึงจะรู้ผลนั่นเองใช่ไหมครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีการเปิดอาชีพให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นพนักงานประจำสามารถยื่นสมัครได้ครับคุณผู้ชมจะได้เงินประมาณห้าเท่าของเงินเดือนแล้วก็จะได้สูงสุดคือไม่เกินหนึ่งล้านบาทในส่วนของพนักงานประจำนะครับอันนี้คือปกติแล้วก็ standard อยู่แล้วต่อมาในส่วนของคนที่เป็นอาชีพอื่นเนี่ยอาจจะเป็นร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะได้ประมาณห้าเท่าเหมือนกันแต่ว่าสูงสุดเนี่ยจะไม่เกิน ห้าแสน บาทนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณไปสมัครใช่ไหมอ่าสูงสุดคุณได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทแต่ถ้าลูกน้องคุณบังเอิญไว้นะเป็นหัวหน้า ลูกน้องของคุณเลย นะแต่บังเอิญว่าเงินเดือนมันสูงมันไปยื่นกู้เนี่ยมันได้สูงสุดคือไม่เกินหนึ่งล้านบาทนั่นหมายความว่าลูกน้องสามารถกู้ได้มากกว่าลูกพี่นะแล้วไม่พอนะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพนักงานประจำดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในสโคปของระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเกิดว่าความเสถียรภาพทางการเงินมีน้อยเท่าไหร่อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยนะ เวลาเข้าไปยื่นกู้เนี่ยจะโดนดอกเบี้ยในอัตราที่สูงกว่าคนที่เป็นพนักงานประจำถึงแม้พนักงานประจำคนนั้นจะเป็นลูกน้องเราก็ตามพอจะเห็นภาพไหมครับทีนี้ในส่วนของการยื่นกู้ต่างๆเนี่ยจากเมื่อก่อนแต่เดิมเนี่ยผลการอนุมัติค่อนข้างช้าแต่ว่าถ้าเกิดคุณสมัครภายในระยะเวลาที่ทำการของธนาคารนะครับผมคุณจะทราบผลทันทีหากว่าคุณยื่นเรื่องแล้วคุณส่งเอกสารก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ สิบห้านาฬิกากว่าแล้วรีบทำรีบทำรีบทำกดปั๊บเหลือเวลาอีกนะไม่กี่นาทีจะถึง สิบหกนาฬิกาเราจะทราบผลเลยคือไม่ใช่รูปแบบนั้นนะแต่ว่า มันต้องยื่นเรื่องแล้วก็ให้เวลาในการพิจารณาอยู่พอสมควรแต่ถ้าเกิดคุณทำในเช้าวันนั้นคุณยื่นเรื่องคุณสมัครคุณส่งเอกสารไปผ่านทางออนไลน์นะครับผ่านทางออนไลน์นะได้แค่สองแอปเท่านั้นนะครับจะเป็นแอปเป๋าตังกับแอปของกรุงไทย next เท่านั้นนะพอคุณยื่นเรื่องเสร็จสับปั๊บเนี่ยรอไม่เกินหนึ่งวันก็คือจะรู้ผลแล้วว่าคุณจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าคุณผ่านคุณก็จะไปกรอกข้อมูลต่อซึ่งที่มีการปรับปรุงก็ปรับปรุงไปแต่ที่คงเดิมก็คือระยะเวลาในการผ่อนอยู่ที่หกสิบเดือนคงเดิมสิบสอง ห้า หกสิบก็อยู่ที่ห้าปีนะแบบนานที่สุดนะทีเนี้ยจะนานแค่ไหนอะไรยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปดูข้อมูลส่วนบุคคลและอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าคุณจะกู้และคุณส่งได้นานแค่ไหนเพราะว่าส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นธนาคารพิจารณานะครับผมแน่นอนเช่นเคยเตือนเหมือนเดิมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวยังไงระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมจะพาไปดูเพิ่มเติมนะในส่วนของการสมัครแล้วกันว่ามีการปรับปรุงแล้วก็อัปเดตตรงไหนบ้างนะครับโดยที่ถ้าจะให้แนะนำคุณผู้ชมเนี่ยมีกรุงไทย next น่าจะสมัครได้ง่ายกว่าเพราะถ้าเกิดคุณไปที่แอปเป๋าตังพอคุณกดเข้าไปได้อะไรปั๊บเนี่ยเป๋าตังมันจะโยนคุณมาที่กรุงไทย next อยู่ดีเพราะฉะนั้นจบเลยคือแอปธนาคารกรุงไทยนะฮะกรุงไทย next อันนี้มันโอเคกว่าแล้วก็ work กว่านั่นเองนะครับผมในส่วนของคุณสมบัติก่อนก็คืออาชีพเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดแต่ว่ารายได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปจึงจะสามารถยื่นสมัครได้วิธีการเช็คง่ายๆคือไปขอดู statement ก็ได้นะครับหรือว่าขอใบรับรองเงินเดือนก็ได้แล้วก็ยื่นส่งไปกับเขาเรารู้อยู่แล้วนี่นะแต่ถ้าเกิดเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่ายอดมันเท่าไหร่ว่าอะไรเงี้ยก็สามารถเอา statement มาดูได้ขั้นต่ำคือต้องรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับผมทีนี้ส่วนของการสมัครนะครับคุณเข้าไปในแอปกรุงไทย next หลังจากนั้นปั๊บให้คุณผู้ชมไปตรงคำว่าบริการนะมันจะมีปุ่มที่เป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมเล็กๆสี่อันนะครับตรงนั้นน่ะมันจะมีคำว่าบริการหลังจากนั้นพอเข้าไปปั๊บเนี่ยให้เลือกตรงคำว่าสินเชื่อมันจะเขียนว่าสมัครสินเชื่อคุณก็เลือกเข้าไปในบริการตรงนั้นเนี่ยจะมีกรุงไทยใจปั้มเด้งขึ้นมาให้คุณคลิกเข้าไปในส่วนของกรุงไทยใจปั้มในตรงนั้นนะครับมันจะมีข้อมูลขึ้นมาเป็นแถบเลยว่าให้คุณลองดูซิว่าคุณสนใจไหมวงเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ให้คุณระบุกรอกเข้าไปอาชีพเงินเดือนวงเงินที่ต้องการคุณกรอกไปให้ครบพอกรอกครบเรียบร้อยมันจะพาคุณผู้ชมนะมาดูในส่วนของด้านล่างมันจะมีให้เราเลือกระยะเวลาในการชำระนะมันจะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติในส่วนระยะเวลานะคุณผู้ชมแล้วคุณก็กดยอมรับข้อมูลเสร็จแล้วก็พอดูเรียบร้อยกดเขาเรียกว่าดูข้อมูลแล้วก็สมัครสินเชื่อกดเข้าไปหลังจากนั้นปั๊บมันจะมีรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์แบบขึ้นมาเต็มเลยนะครับให้คุณก็ดูอ่านนะอันไหนจะแก้ไขก็แก้ไขอันไหนที่คุณไม่ต้องแก้ไขแล้วคุณก็ไปต่อได้เลยนะครับกดคำว่าถัดไปได้เลยทีนี้ในส่วนของการกรอกข้อมูลผู้ใช้ครบถ้วนตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะเด้งเป็นข้อมูลของเรามาให้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เด้งให้คุณกรอกเองให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของข้อมูลในส่วนต่างๆซึ่งด้านในเนี่ยมันก็จะมีคำถามให้เราตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเราเคยสารภาพทางการเงินของเราเนี่ยนะครับผมเนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเมืองอะไรต่างๆไหมนะให้เราก็ตอบไปตามความจริงทีนี้ในส่วนหน้าของการยืนยันข้อมูลคุณผู้ชมก็ ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกดยืนยันข้อมูลนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณเข้ามาถึงหน้านี้เนี่ยให้คุณเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคุณก็ติ๊กตรงคำว่ายินยอมแล้วกดยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะพาคุณเข้าสู่หน้าการให้ความยินยอมคือเป็น เอ็น ซี บี Consent นะครับคุณก็กดเข้าไปหลังจากนั้นปั๊บเลือกให้ความยินยอมแล้วกดยืนยันต่อไปครับแล้วมันจะเข้าสู่รหัสในการใส่พินให้คุณใส่พินโค้ดข้อมูลของคุณเข้าไปหลังจากนั้นระบบจะแสดงสถานะการสมัครให้คุณนะครับมันจะขึ้นว่ากำลังดำเนินการส่งใบสมัครนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดปุ่มขยายเวลาแล้วก็อัปโหลดเอกสารในส่วนตรงนี้คุณผู้ชมกดเข้าไปปั๊บแล้วก็ดูเอกสารที่อัปโหลดเพิ่มเติมได้เลยยิ่งเอกสารเรามีน้ำหนักเท่าไหร่โอกาสกู้ผ่านเนี่ยมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพอกดเรียบร้อยเนี่ยเลื่อนดูเอกสารที่ต้องการอัปโหลดปั๊บเนี่ยนะครับผมให้คุณกดอัปโหลดมาทันทีหลังจากนั้นระบบก็จะขึ้นอยู่ในหน้าประมวลผลว่าอยู่ระหว่างการพิจารณานั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของการพิจารณานะเมื่อรู้ว่าสินเชื่อเนี่ยได้รับอนุมัติแล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยกดต่อกดตรงคำว่ายอมรับข้อเสนอนะคุณดูให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยยอมรับนะครับพอกดยอมรับข้อเสนอปั๊บคุณก็เลือกบัญชีรับเงินสินเชื่อก็คือคุณเลือกบัญชีรับเงินสินเชื่อการผ่อนชำระต่างๆเลือกวันเลือกอะไรให้เรียบร้อยพอเลือกเสร็จปั๊บกดยืนยันข้อมูลเลื่อนอ่านสัญญาให้ครบหลังจากนั้นปั๊บกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขในสัญญาให้คุณใส่พินโค้ดให้เรียบร้อยนะมันก็จะถือว่าคุณเป็นการลงนามในสัญญาแล้วนะครับซึ่งการลงนามในสัญญาผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้มันจะเหมือนกับการเซ็นลายเซ็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องอ่านให้เรียบร้อยก่อนมันมีผลต่อกฎหมายนั่นเองนะหลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นปั๊บพอกดเสร็จสิ้นมันจะขึ้นสถานะการสมัครนะครับคุณก็จะได้รับวงเงินมันจะขึ้นว่าสถานะสมัครสำเร็จแล้วทีนี้คุณก็เข้าสู่กระบวนการในการใช้เงินอะไรก็ตามแต่ของคุณนะที่เหลือก็จะชำระเงินตามช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็นี่คือข้อมูลในส่วนของการสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจปั้มนะเป็นสินเชื่อเพื่อเดอะแบกนี่ที่มีการจัดข้อมูลตรงนี้ไว้ให้หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบแล้วกันนะครับยังคงสมัครได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแล้วก็พอหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยเขาอาจจะมีการหยุดไปสักช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเขาจะมีการขยายเวลาในการรับสมัครหรือไม่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนเดิมคุณผู้ชมในการกู้เนี่ยมันไม่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยการกู้เงินมันค่อนข้างยากเพราะว่าหนี้เสีย เอ็น พี แอล ของประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วคนที่เดือดร้อนต้องการสินเชื่อเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมีคนเข้าไปขอสินเชื่อเยอะมากเพราะฉะนั้นสินเชื่อตัวหนึ่งที่มีการออกมานะครับผมเขาจะมีจำกัดจำนวนไว้อยู่แล้วแต่เขาไม่ได้บอกคุณหรอกว่าจำกัดกี่คนน่ะมันมีการตั้งวงเงินไว้อยู่แล้วเช่นสมมติว่ากรุงไทยใจปั้มเนี่ยสมมตินะยกตัวอย่างนะผมตั้งมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราตั้งโครงการตัวเนี้ยนะเอาแค่วงเงินแค่หนึ่งร้อยบาทพอกู้ได้สูงสุดแค่คนละหนึ่งบาทนั่นหมายความว่ามันจะกู้ได้แค่ร้อยคนลักษณะจะประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นรู้ก่อนไปทำให้มันเรียบร้อยก่อนถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ไปกู้ให้มันเรียบร้อยนะครับเราจะมีโอกาสได้รับก่อนนั่นเองครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือการสมัครต่างๆเนี่ยเงื่อนไขและการพิจารณาจะอยู่ที่ธนาคารเป็นคนกำหนดนั่นเองนะครับก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีแล้วกันโอเคเนาะถ้าชอบข้อมูลแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ขวัญใจชาวบ้านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ